ลายไหนดีคะ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ อ๋อ เอาสีหวานๆนะคะ หวานๆ เหมาะกับข้าวใหม่ปลามัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ Have fun tonight.
ต้นหอมขา เดี๋ยวพี่ออกไปส่งของก่อนนะจ๊ะ
สู้ๆนะคะ พี่ตั๊กแขน
เสียงเธอนี่มัน
จุบจุบ
อุ้ย ตกอกตกใจ
แม่คุณเอ้ย
สวีทกัน 24 ชั่วโมงเลยนะคะ รีบมารับออเดอร์ลูกค้าแล้วลายเด้งจะระเบิดอยู่แล้วค่ะ
จ้า
รีบไปรีบมานะคะ
ไว้เจอกันนะจ๊ะ
หรืออัพไอจีเฮ้ย นี่ถ้าฉันจำไม่ผิดนะ วันนี้วันเกิดพี่ตั๊กขาแหละ ตายแล้ว ลืมไปได้ยังไงอะ
เธอจะทำอะไรเซอร์ไพรส์เขาดีล่ะ
ฉันว่านะไหนๆฉันก็มีตังค์แล้ว นี่นุ้ยงั้นช่วยเลือกของขวัญให้ฉันหน่อยดีกว่า ขอให้ผัวฉันยิ้มได้ ซื้ออะไรดีอะ
ไหนๆเราเข้าไปในอันนี้สิ นี่ แล้วเธอรู้ได้ยังไงว่าพี่ตั๊กขาของเธออ่ะเขาอยากจะได้แอร์อันเนี้ย
แหม ก็ต้นหอมแขนชอบอะแล้วทำไมพี่ตั๊กขาจะไม่ชอบล่ะ ไปเล่นกันเถอะนุ้ยไป
อ่ะแล้วนี่ไม่ให้เจ้าของวันเกิดเขาเป็นคนเปิดคนแรกเหรอ
เราก็ต้องไปเทสก่อนสิว่ามันใช้ได้จริงไหม หรือเธอไม่อยากเล่น
อย่า รถไฟอ่ะข้างๆเป็นเหวอ่ะข้างๆเป็นเหวอ่ะ
ก้าวมาสิก้าวมาสิ กระโดด
แต่แล้วทางลงทางลง
อีนุ้ยพอแล้วฉันเล่นมั่งนี่เกมอะไรเดี๋ย
สนุกมากเลยอ่ะนั่งรถไฟนั่งรถไฟ
รถไฟเหรอ มันขึ้นมันขึ้น เฮ้ย เฮ้ยโหอีนุ้ยแต่งเต็มเลยอะฮะ นุ้ยเกมอะไรอะ ตำรวจ
มีคนแจ้งความว่าผ้าห่มจากร้านของคุณใช้แล้วไม่สู้ซ่าวันละ5 ยกอย่างที่คุณโฆษณาเกินจริงไว้และก็อีกเรื่องผ้าห่มของคุณที่บอกว่ามีผีปลุกเสกนี่คุณจะบ้าไปแล้วเหรอเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคนะ
หนูไม่ได้หลอกนะคะคุณตำรวจของของเรามีผีปลุกเสกจริงๆนะคะถ้าไม่เชื่อคอยดูก็ได้นะคะ นุ้ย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 
มีผีจริงด้วยครับสารวัตร แบบนี้แปลว่าไม่ได้หลอกลวงผู้บริโภคจริงๆเอาไงดีครับสารวัตร
ยึดเป็นของกลางก่อนแล้วก็เอาไงดีวะ ส่งไปพิสูจน์หลักฐานพิสูจน์ความเป็นผีว่ามีความศักดิ์สิทธิ์จริงไหม
ครับ อ่ะ มีอะไรไปคุยต่อที่โรงพัก
ไม่ต้องฮะ
เมียจ๋าพี่กลับมาแล้วจ้า เมีย ร้องไห้ทำไมอ่ะใครรังแกเมียของพี่อ่ะ
พี่ตาตำรวจอะเขามาจับนุ้ยไปแล้วอะเพราะว่ามีคนไปแจ้งความว่าผ้าห่มเรามันใช้ไม่ได้ผลจริงอะ
หนุยถูกจับตัวไปอย่างนี้ แล้วใครจะมาปลุกเสกผ้าห่มให้กับเราเหรอจ้าเมียจ๋าเงินที่กู้มาก็ใช้กันหมดเกลี้ยงไปแล้วอะ ต้นหอมมันจบแล้ว มันจบแล้ว ไม่จริง
น้องขอโทษมัวแต่เล่นสนุกอะจะไม่สนใจลูกค้าลูกค้าเลยไปแจ้งความแล้วเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้
เมียฟังพี่นะในสายตาพี่ต้นหอมถูกเสมอและตลอดกาลจ้ะ ว่าแต่ว่า ซื้อไปตามมาทำไมจ๊ะ
ก็วันเกิดพี่ตั๊กไงเขาก็เลยซื้อของมาเซอร์ไพรส์ สุขสันต์วันเกิดนะ
เมียจ๊ะ พี่ไม่ได้เกิดวันนี้จ้ะ
วันเกิดผัวตัวเองยังจำผิดเลยเป็นเมียที่ใช้ไม่ได้เลยนี่แหละตีให้ตายไปเลยตีให้ตายตีให้ตายตายเลย
เมียจ๋าในสายตาของพี่ต้นหอมถูกเสมอและตลอดกาล
หัวดีซาบซึ้งอ่ะ
มึงพอเถอะกูรำคาญมึงแล้วเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่นะจ๊ะเมียจ๋าพี่หมายถึงว่าพวกเราอย่าไปยอมแพ้มันเลยเหมือนที่แจ็คมาได้กล่าวเอาไว้ว่า ไม่ว่าเราจะล้มเหลวสักแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้เรายังมีโอกาสการยอมแพ้คือความล้มเหลวที่แย่ที่สุด
พี่ตั๊กว่ายังไงอ่ะ หอมก็ว่าอย่างนั้นละจ้ะ
มาร่วมเอาใจช่วยให้ทั้งคู่ ลุกขึ้นสู้ใหม่อีกครั้งในตอนต่อไปนะครับ